โอเคนะครับผมก็กล่าวสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับ Mixke ff นะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาเล่าเรื่องผีกันนะครับผม ใน map City Thailand เองนะครับผม อ๋อเปิดตัวนี่ก็มาเปิดตัวที่วัดเลยนะ เสียวอะ เราจะมาเล่าเรื่องผีกัน2เรื่องนะครับ เรื่องผีที่ผมเจอในชีวิตจริงนะ มันอาจจะเป็นเหตุการณ์บางอย่างที่อธิบายไม่ได้นะครับ เดี๋ยวขอคิดก่อน
2 hours later.
มันจะเกี่ยวกับเรื่องโรงเรียนนะครับผม เห็นไหมผมก็ใส่เสื้อ โรงเรียนอยู่ โรงเรียน ABC ครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่ากันเลยนะ เรื่องแรกนะครับผม ไม่ใช่เรื่องของผม เป็นเรื่องของเพื่อนผมนะครับ หรือว่าคุณมิ้นนั่นเองนะ ทุกคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ เพราะว่าเขาไม่เคยมาอยู่ในคลิปผมนะ EP หน้าจะเชิญมานะ ครับ เรื่องแรก ผีเด็กนะครับผม คือตอนนั้นเนี่ยเพื่อนผมนะครับ เขาเพิ่งเรียนวิชาคอมนะ ใช่ไหมแล้วพวกเขาอะปวดฉี่กัน ทีเนี้ยเขาก็ลงไปฉี่กันใช่ไหม พอเขาขึ้นมา เขาก็เห็น ผู้ชายหรือผู้หญิงก็ไม่รู้นะนั่งห้อยขาอยู่ตรงระเบียงเว้ย นะแล้วก็เห็นกระโดดลงไป <coughs> ผมไม่แน่ใจว่ามันคือเรื่องจริงไหมนะครับ แต่ผมว่า มันอาจจะเป็นเรื่องหลอกก็ได้นะ เฮ้ยแต่คนอยู่ในเหตุการณ์มี3คนนะครับ สมมุติแล้วกันนะมีคุณมิ้น คุณ A แล้วก็คุณ B นะครับ คุณ A กับคุณ B กับคุณมิ้นเนี่ยพูดเหมือนกันหมดเลยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเตรียมมาหลอกผมหรือเปล่า แต่เรื่องแรกมันก็ มีแค่นี้แหละแล้วมิ้นก็มาเล่าให้ผมฟังนะครับผม เป็นคลิปแรกนะครับที่เราเล่าเรื่องผีกันเนี่ย น่ากลัวมาก โอเค เรื่องที่2เป็นเรื่องที่ผมเจอมานะครับ มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาวนะ โอเคคือตอนนั้นอะ ผมเรียนวิชาการงานอยู่ ทีนี้ใช่ไหมครูแม่งนั่งแต่ให้นั่งดูการ์ตูนเว้ยผมก็เลยเบื่อ ผมก็เลยออกมา ขออนุญาตครูไปฉี่เลยก็กะจะไปเดินเล่นสักนิดสักหน่อย ใช่ไหม แล้วผมก็ไปฉี่กัน ผมกับเพื่อนอีก3คนไปฉี่กัน ใช่ไหม พอกลับมาเว้ย มันมีเสียงคนเดินตาม พวกผมลองหยุดนิ่งเสียงนั้นมันก็หยุดนิ่ง นะครับแล้ว ผมขอเกริ่นก่อนนะครับว่า โรงเรียนนั้นมีผอ.ที่ตายอยู่ นะครับ ตายอยู่ นะครับ โอเค ใช่ไหม แล้วผมก็เดินผ่านอาคารของผอ.เก่าคนนั้นเว้ย เฮียกูเล่าไปกูเสียวหลังไอ้ชิบหายเอ้ย นะครับผม ผมก็เดินผ่านกันใช่ไหม นะครับ และลมมันพัดเข้าไปในอาคารนั้นแบบแรงอะแรงมาก ผมก็เลยวิ่งเข้า ห้องเรียนไปเลยนะครับ เรื่องนี้มันยาวนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกนะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะแล้วกัน เล่าต่อดีกว่า ไม่อยากให้คุณผู้ชมอารมณ์ติดขัดนะ ใช่ไหมผมเข้าไปในห้องใช่ไหม แล้วมันจะมีห้องข้างๆผมเว้ย ใช่ไหม ทีนี้อะผมเห็น หัวผู้หญิงอะอยู่ข้างๆ โต๊ะผอ.เว้ย ไม่มีคน คุณผู้ชม ผมหยุดเล่าแล้วนะ ผมไม่อยากเล่าแล้วอะ บายบายนะ